แล้ววันนี้เมนูที่นำมาแข่งคือเมนูอะไรคะ
ผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ร่อยอย่างแรง แซ่บถึงใจเลยแล้วกัน
โสดนะคะ
สวยเผ็ดเด็ดค่ะ
สวัสดีเมืองไทยจับมือกันก้าวไปในอาเซียน แขกไปและไทยมาแวะเวียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพร้อมนำสินค้าเศรษฐกิจ วางนิทัศน์วัฒนาสร้างฐานศึกษาร่วมกันพัฒนาอาเซียนเรา
Welcome to Laos.
สบายดี ข้อยฮักเจ้าหลายๆ
Welcome to Brunei Darussalam.
Selamat datang, saya suka makan.
Welcome to Cambodia.
សួស្តីខ្ញុំស្រឡាញ់ បង
สวัสดีเมืองไทยจับมือกันก้าวไปในอาเซียน แขกไปและไทยมาแวะเวียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม พร้อมนำสินค้าเศรษฐกิจ ยึดวางนิทัศน์วัฒนา สร้างฐานศึกษา ร่วมกันพัฒนาอาเซียนเรา
Welcome to Indonesia.
Selamat siang. Saya cinta padamu.
Welcome to Malaysia.
Selamat datang, saya cintamu.
Welcome to the Philippines.
Kamusta? Mahal ka.
Welcome to Vietnam.
Xin chào, anh yêu em.
ตอนนี้นะคะข้างหลังค่ะกำลังเตรียมการแข่งขันเชฟกระทะเหล็กอยู่นะคะ มีทั้งหมด 10 ประเทศเลยนะคะทุกคน มีอะไรบ้างเราตามไปดูกันค่ะ ประเทศแรกตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวแทนของประเทศอะไรคะ
ประเทศไทยค่ะ
แล้ววันนี้เมนูที่นำมาแข่งคือเมนูอะไรคะ
ผัดไทยกุ้งสดค่ะ
สู้ๆนะคะ อันนี้เป็นตัวแทนของประเทศอะไรคะ
ประเทศลาวค่ะ
แล้ววันนี้นำเมนูอะไรมาแข่งคะ
ซุปไก่ของลาวค่ะ เป็นอาหารประจำชาติของลาว
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนของประเทศอะไรคะ
นะคะเป็นตัวแทนของประเทศมาเลเซียค่ะ
เมนูที่นำมาแข่งวันนี้คือเมนูอะไรคะ
เป็นนาซีโกเล็งนะคะ เป็นข้าวผัดมาเลเซียค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนจากประเทศอะไรคะ
พม่าค่ะ
แล้วเมนูที่นำมาแข่งวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ยำใบชาค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนมาจากประเทศอะไรคะ
ประเทศเวียดนามค่ะ
แล้วเมนูที่นำมาแข่งวันนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไรคะ
แหนมเนืองค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนจากประเทศอะไรคะ
มาจากประเทศบรูไนค่ะ
แล้วเมนูที่นำมาแข่งวันนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไรคะ
เมนูมัสมั่นไก่
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนของประเทศอะไรคะ
ประเทศฟิลิปปินส์ครับ
แล้วเมนูที่นำมาแข่งวันนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไรคะ
เป็นขนมจีบลำเอ้ยเป็นขนมจีบครับของขนมจีบมะเขือยาวครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์แป๊บนึงได้ไหม
นะครับ
อันนี้เป็นตัวแทนของประเทศอะไรคะ
กัมพูชาครับหรือว่า Cambodia
แล้วเมนูที่นำมาแข่งวันนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไรคะ
เมนูน้ำพริก กะทิครับจาก หอมหวานกลมกล่อมแน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนจากประเทศอะไรคะ
สิงคโปร์ค่ะ
เมนูที่นำมาแข่งวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ลักซาค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนจากประเทศอะไรคะ
ประเทศอินโดนีเซียครับผม
เมนูที่นำมาแข่งวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
มีผัดโกเลงครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชนวีและเพชรครับ
พูดถึงรสบนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
สีเขียวครับ
งั้นขอท่าเต้นเด็ดๆให้กับ งานวันนี้หน่อยค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์นะคะเป็นตัวแทนมาจากห้องอะไรคะ
ห้อง6/9ค่ะ
6/9ครับ
6/9 ปีนี้เนี่ยทำเกี่ยวทำประเทศอะไรคะ
ซุ้ม6/9ของพวกเรานะคะเป็นเกี่ยวกับประเทศไทยค่ะ
งานช่วยโปรโมทซุ้มของตัวเองสัก3ประโยคได้ไหมคะ
สโลงอร่อยมาก
แน่นอนครับสโลงเราอร่อยมาก ร่อยอย่างแรง
ขอบคุณค่ะ มาจากมออะไรคะ
มาจากม.5/9 ครับ
5/9 ปีนี้ทำเป็นประเทศอะไรคะ
ประเทศลาวครับ
แล้วที่เรานำมาขายเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
มีถ้าเป็นอาหารจะเป็นตำหลวงพระบางส่วนเครื่องดื่มจะเป็นน้ำเก๊กฮวยครับ
งั้นช่วยโปรโมทบูธตัวเองสัก3คำ
บูธตัวเองเหรอ แซ่บถึงใจเลยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปาทูค่ะ
ถ้านึกถึงรสบเนี่ยนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
นึกถึงก็จะเป็นความสุขค่ะภายในโรงเรียนเราก็จะมีแต่รอยยิ้มให้กันค่ะ
งั้นช่วยโปรโมทตัวเองสัก3คำได้ไหมคะ
โสดนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกัดครับ
แล้วถ้าพูดถึงรสบเนี่ยนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำสวยมากเลย
สวยที่สุดในโลกเลยครับ
งั้นให้โปรโมทตัวเองได้3คำค่ะ
โสดนะครับ
ขอบคุณค่ะ มาจากมอะไรคะ
ม.5/4
แล้ว5/4ปีนี้ทำเป็นประเทศอะไรคะ
พม่าค่ะ เมียนมานั่นเอง
แล้วอาหารที่นำมาขายในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
มีผักทอดกับน้ำชามะนาว
งั้นช่วยโปรโมทซุ้มตัวเองสัก3คำค่ะ
อร่อยมากๆนะเกินปะอร่อยมาก
ๆขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อจอร์จี้ครับ
ชื่อตูนครับ
นึกถึงรสบเนี่ยนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก
นึกถึง สาวครับ
นึกถึง
โรงอาหารครับ
โปรโมทตัวเอง3คำค่ะ
หล่อเลือกได้ โง่ชิบหาย
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปลายฟ้าค่ะ
พูดถึงรสบนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
นึกถึงกิจกรรมสนุกๆที่เขามีให้เกือบทุกกิจกรรมเลยค่ะ
งั้นช่วยโปรโมทตัวเอง3คำค่ะ
สวยรวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปื้มครับ
มาจากห้องอะไรคะ
ห้อง5/10ครับ
พูดถึงรสบเนี่ยนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
เฮ้ยเพื่อนนึกถึงอะไรวะอ้าวหายไปเลย ไม่รู้ครับนึกไม่ออก
งั้นช่วยโปรโมทตัวเองสัก3คำ เร็ว
ไม่รู้เรื่องครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อะไรคะ
นนท์ครับนนทัศน์สุขมีครับ
พูดถึงรสบนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ถึงผอ.วจนครับ
โปรโมทตัวเอง3คำค่ะ
เล่นบอลเก่งครับ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวปุ้นค่ะ
มาจากประเทศอะไรคะวันนี้
กัมพูชาค่ะ
งั้นช่วยโปรโมทตัวเอง3คำเลยค่ะ
สวยเผ็ดเด็ดค่ะ
ขอบคุณค่ะ